ดึง เออ ไป
เอานี่มันเอาเยอะ อันนี้มันได้นี่
พูดไป พูดไป ไปถอนน้ำพูดหลายๆสบายดี
ไปต่อ
หล่า หล่า จับมือน้อง จับมือน้องนี่ลูก สบายดีก่อน ไอ้ก่อน ก่อน สบายดีป่าลุง อ่ะ แม่เอื้อยเฮ็ดได้นะฮะ
สบายดีป่าลุงไว้
นี่ก่อน สบายดีลูก เอา
เอา
เอามาลูก ไป
เอานี่ เอาตัวนี้ ถือตัวนี้ ตัวขาวมันกาวบ่
บ่ บ่เอาตัวนั้นลูก มันเฒ่าแฮง ไปพี้มัน
เอาแน่น เอานั่น เอาแน่น เจ้าแน่นไหน เจ้าแน่น
ย่าง
เจ้าแน่นไหน
ระวังตกน้ำ
นี่ นี่ จะมาที่บ้าน
โดย
เจ้าโบ้
โอ้ย หมากสีดา เจ้ามันสุกแล้วเนาะ หมากสีดานี่
เห็นดู นี่
บ่
นั่น นั่นบง
มันบ่มีบดนะน้อยเอ้ย
มีบง เอานมนำ ยิ้มมาเอานม เอาแม่ เอา บูกินนม
โอ้ ตัวขาวทั้งนั้นลูก
บู
มันงามจัง
นี่ เอานี่ เนี่ย ดูเจียว เว้ย นี่เอานี่
จับมือน้องเลยลูก จับน้องแรง ฮะ จับมือน้อง จับน้องแรงกันน้อง
อันนี้
อีร้อย
ตัดเบอร์ ตัด ตัด
<coughs> จับได้ตกน้องนะฮะ
มันจะนอนนะ นี่เขามานี่ นี่ เอานี่
ถอดเอา ถอดเอา ถอดนะ ถอด บ่มีมดแดงบ่ก่อน ให้เอื้อยถอดให้ เอา บูบู เบิ่ง เบิ่ง แม่ถอดให้ ละ โอ้ย มึงเบิ่งเลย มึงเฮ็ดอะ มันบ่ได้ดึงยากปานนั้น
ดิน ดิน มาลงนะ เดี๋ยวเอานี้
ไป
อามิน แม่มาดม ไอ้ปิ้งนึ่งเนี่ยนะ ข่อยดึงบ่ได้
อ่ะ มาถ่ายแม่ สิเห็นแม่ดึงบ่สิ
นี่
มา นี่ก่อน มันเฒ่าบ่ลูก พู้นไปเอาแจน่ะ เอาก่อนนี่
ฮะ ลืมอะไรแล้วอะ
โดย
แล้ว ทำไมนะ เธอเอานี่ ตัวนี้เร็ว ทำไมไม่ ไอ้ก้ม ไม่ก้ม นอนเร็ว
ไปยัง
นายบูด
โอ้ย นี่ปะที่หยังนี่ ถิ่มให้ยังนี่
อ่ะ กินนั่นนี่ บ่ บ่กินนะ
เอ้า
อ่ะ จน จน นี่แล้ว
ให้มันแห่ติ เออ มาแก้วลูก นี่มาเอา แม่สิดึงให้นี่ เอ้า แต่ก็จะถือหลายอยู่ได้หรอ ร้อยเฮ็ดขึ้นแบบให้น้องหน่อยร้อย ร้อยเฮ็ดเป็นช่องขึ้นให้น้องหน่อยร้อย
นี่ ไม่
เอ้า
บ่ ช่องบ่
นี่เฮ็ดให้มันขึ้นยองอีร้อย
แม่เกะเนอะ
เนี่ยมันจะออกงามดีเลยนะ
ไปเฮ็ดดอก ได้ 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 ได้
โอ้ย มันเฒ่า มันขาดติ
ตัดได้จ้ะ
ของบักกอนน่ะเหี่ยไปเลยร้อย เอ้า จะคือนี่ในบักกอนน่ะ
เจ๊เจ๊ จริงๆ หันจะเอาละ
มา เอาเรียกมาดู อย่าพา อย่าพา งามเลย
ยังดูละ ดู อันนั้นก็เอาสิ อันเรานี่
เดี๋ยว หันหน้ามา
แบบมันโคตรหลาย
พาหันหน้ามาดูสิ
กินได้อยู่น่ะมัน
พาหันหน้ามาดู กินได้ ร้อย
กินได้
ก่อนหันหน้ามา สิถ่ายรูปให้นี่ หนึ่ง สอง ยิ้ม ไป เพิ่นเขิน อย่ามันแห่มือเด้อ ใช้ยังอีกบ่ แม่สิดึงให้นี่ มันใหญ่โพดลูก มันเฒ่าเลย
บ่เฒ่า
หัวมันเฒ่าแล้วก่อน อย่าเถียง
เอามา บ่เฒ่าอะไร เห็นบ่เฒ่า
เอ้า
เฒ่าแล้ว นี่เฒ่าแล้ว
ตัวนี้มันเฒ่าแล้วลูก มันเฒ่าแล้วปะ ต้องเสียหญ้าออกแล้วนี่
เร็ว นี่มา เฒ่าแล้ว
ละอะ ร้อย มึงเบิ่งเบิดคักเลยแถวนี้ร้อย ไป
นี่บันไดบิน นี่
ระวังล้ม
ไป
ฮะ บ่ล้างบักสีดาลุงฮีบ <laughs> อย่าให้มันแห่ได้น้อย น่ะ แห่เลย เก็บเอา โอ้ย ดอกนี่ยังบ่ได้แก่ซ้ำนี่ เอ้า บ่เห็นเนาะ
นี่เด้อ แม่ เอา ตัวจ้ะ
เก็บเอาถ้าแม่มันแห่นะ เอาอีหลอย ถือได้ ถือเอาก่อน กินมาเคเค เนี่ยหมากม่วงมันคือบ่จับ มันหล่นถิ่มเบิด
โดนได้อะไรก้ม
โดย
กินน้ำมัน
อย่าไปย่างหลายในน้ำนะ ให้ลุงฮีบเบิ่งเด้อ ถือเอาไปให้ลุงเบิ่ง โอ้ ขี้ย้อยออกมากินหน่อยเดียวก็
โอ้ย อุ้ย น้ำเทมาทางไหนน่ะ เนาะ น้ำไปกินไม่ขาย นี่ไงเนี่ย มากับพี่เอา
สะออนเลย สะออนจ้างามเลยเนาะ
มาเก็บดอกเจียว มาปอกดอกกระเจียว ปอกดอกกระเจียว ปอกดอกเจียว แม่มาปอกดอกกระเจียว มาปอกดอกกระเจียว ไปนะ ดอกกระเจียว ของไผ่ ดอกกระเจียวไผ่ น้ำพอไปเก็บเลย